สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้คนบ้านนานะครับอยู่ อำเภอชุมแพครับพี่น้องอยู่หน้าสถานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะ นะครับ ตรงถนนสี่แยกที่ว่าการอำเภอนะครับ ตรงข้ามสถานีก็ที่มีเซเว่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยู่ที่ว่าการอำเภอเด้อเขาทั้งข้างก็ได้แต่ว่านี่เป็นป้ายงานประจำปีรวมของดีเมืองชุมแพพี่น้อง ป้ายเพิ่นสิประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมเนาะแต่ละมื้อเป็นจั่งใด มี วงดนตรีแล้วพี่น้องเนาะมีวงดนตรี15ถึง22นะครับ โอเคเดี๋ยวผมย่างไปเขาทางด้านหน้านะครับช่อง8นะครับจะขึ้นไปถนนหมายเลข12ครับ ทางไปขอนแก่นหล่มสักครับพี่น้องนี่มีขอนแก่นกับหล่มสักนะครับถ้าออกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนี่ก็ไปหล่มสักพี่น้องครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปทางพูนขอนแก่นพี่น้องเด้อ มาหามาทางอำเภอ ที่ว่าการอำเภอชุมแพอยู่ข้างหน้านี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าเนาะครับ ถ้าเขาทางด้านหน้านะครับพี่น้องเขาทางด้านหน้าทางประตูมันก็สิมา จังจุดเช็คอินครับฮักนะชุมแพพี่น้องพระสันเพิ่นว่ากับซุ้มดอกสะแบงครับ นี่ซุ้มดอกสะแบงฮักแพงเมืองชุมแพผมก็มาถ่ายอยู่แล้วยังเว้น ผมถ่ายไปแล้วแหละเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินมาทางนี้ครับพี่น้อง ออกมาทางนี้ก็จะเป็น โซนเด็กเล่นเนาะโซนเด็กเล่นครับ หลักๆเลยคือโซนเด็กเล่นอยู่ข้างหน้าพุ่น โซนนี้ก็เป็นโซนขายสินค้าของกลุ่มนะครับ น่าจะเป็นของกลุ่มหน่วยงานราชการเนาะถ้าสังเกตครับ จะมีเรือนพิมพ์ทองผ้าไหมไทยผ้าไทย บ่แม่นผ้าไหมผ้าไทยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไอขวัญเฮือนผ้าไทยอันนี้ว่า ผู้ใดสไตล์นี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นครับพี่น้อง ผมบ่ย่างไปทางพุ่นเนาะเพราะว่ามันเสียงดังแฮงไหม ขออนุญาตย่างผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เฮ็ดมา 2-3 คลิปแล้วเสียงดังแฮงๆเสียงเข้าคลิปแล้วมันดังแฮงโพดขออนุญาตเบิ่งเป็นสินค้าโอท็อปของทางร้านค้าเพิ่นเนาะ นี่ครับแต่ละร้านเพิ่นที่ขายประมาณนี้แหละ วันนี้เดินประมาณ 18 นาฬิกาพี่น้อง 18 นาฬิกานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็สิเดินกลางวันแน่ แล้วก็ กลางคืนแน่เด้อพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เดินกลางๆครับ เดินช่วงประมาณ 18 นาฬิกาครับพี่น้องครับ 18 นาฬิกาอยู่ในช่วงกลางๆยังบ่ค่ำมากแล้วก็ บ่เว้นมากเกินไปเนาะแสงกำลังพอดี นี่ขออนุญาตอ้อมไปเขาทางหลังเด้อพี่น้องเด้อผมสิย่างเปลี่ยนมุมบางเบิ่งสิย่างสวน นะครับโดยปกติผมสิย่างอยู่จาก ด้านหลังเนาะพี่น้องครับถ้าสังเกตเด้อผมสิย่างจากด้านหลัง เอ้าเชือกรองเท้าหลุดเดี๋ยวไปมัดเชือกรองเท้าข้างหน้าก่อนพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวออกไปข้างหน้านิดนึง มื้อนี้ขออนุญาตย่างแบบ จาก ทางเขาเอิ้นอิหยังก็ ย่างจากด้านในเนาะออกมาจากถนนหมายเลข12ก็ที่เป็น ถนนมะลิวัลย์พี่น้องมะลิวัลย์ครับเส้นที่จะไปหล่มสักผมจะอ้อมไปทางคุณเบิ่งนะครับจริงทางนี้เป็นทางเข้าและทางออก นะครับสามารถเข้าได้ออกได้ ไปยาวๆครับพี่น้องครับ โอเคเดี๋ยวผมออกมาทางถนนแล้วก็ สิอ้อมไปทางทิศ ตะวันตกเนาะเมื่อกี้ นะทิศตะวันตกที่ทางนี้ โอเคครับพี่น้องครับ ทางนี้มันเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งด้วยครับ สุขภาพ ชุมชนบทเมืองชุมแพอ๋อศูนย์สุข นี่ครับป้ายประมาณนี้อำเภอคอนสาร21 หล่มสัก116เลย128ครับตรงไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับจาก ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าแล้วนะ ผมว่าตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วครับอยู่ตรงข้ามกับ ศูนย์บริการประชาชนนะน่าจะเป็นป้อมตำรวจนะ วันนี้ผมเลือกเดินที่จะเลือกเดินย้อนสอนนะพี่น้องครับย้อนสอนปกติผมจะมาโผล่ทางนี้เนาะ มาโผล่ทาง เฟอร์นิเจอร์ที่นอนนะครับผมจะมาโผล่ทางนี้เป็นทางออกนะครับแต่วันนี้ผมจะย้อนเข้าทางนี้ดูนะครับก็คือ น่าจะเป็นทางออกปกติของทั่วไปเนาะถ้าเขาเข้ามาเขาจะออกทางนี้ แต่วันนี้เราเลือกที่จะเดินเป็นทางกลับกันนะครับ ก็คือเป็นทางกลับกันจากเข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะครับ ยาวไปตรงนี้ เมื่อคืนก็มาซื้อ ปลาหมึกอยู่แถวนี้นะพี่น้องนะอันนี้ แดนปลาหมึกปลาหมึกย่างนะครับปลาหมึกสดนี่นะครับอันนี้ก็ต้นไม้ครับนี่ ต้นไม้ ดูกันไปครับพี่น้องต้นไม้สวยๆทั้งนั้น นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้มงคลเนาะพี่น้องครับ อันนี้ไม้ผลนะครับรวมๆนั่นแหละผมก็ ไม่รู้จักทั้งหมดนะครับ มองผ่านๆไปพี่น้องช่วงนี้เขามาลงต้นไม้กันอยู่ ยาวไปนะพี่น้องครับอาจจะเดินเร็ว เร็วเร็วจริงๆพี่น้องเดินเร็วนะทำเวลานิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องรีบกลับไปช่วยทีมงานขายเสื้อนะ วันนี้แอดมิน มาตลาดนี้มา ไม่ได้มาทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับมา เป็นพ่อค้าด้วยนะครับเป็นพ่อค้าด้วยแล้วก็ มาทำรีวิวด้วยนะครับคอนเทนต์ของ รวมของดีเมืองชุมแพนะพี่น้องนะมีหลายอย่างก็เลยมาดูหน่อยนะครับ ก็ให้ดูกัน ทุกวันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เขาขายกันนะครับ ผมว่าเยอะนะแต่ถ้ามุมมองของแอดมินเองนะครับถือว่าเยอะทีเดียวครับเพราะว่า มีสินค้าหลากหลายในระดับหนึ่งในพื้นที่ที่จำกัดด้วยนะ เนาะเท่าที่สังเกตถือว่าจำกัดอยู่นะครับ เพราะว่าจะมีที่ว่าการอำเภอและรอบข้างเนาะใช้คำว่าที่ว่าการอำเภอและรอบข้าง แต่คนเนี่ยเยอะมาก เมื่อวานนี้น่าจะเยอะจากลำไยได้พี่น้องเด้อ <laughs> ลำไยไหทองคำเนื่องจากว่า คนเยอะเพราะลำไยมาวันนี้ก็มีนะมีนักร้องลูกทุ่งเหมือนกันเดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆก่อน แต่ช่วงนี้มันเพิ่ง6 โมงเองนะครับคนอาจจะยังไม่เยอะต้องรอสัก2 ทุ่มนะครับน่าจะ2 ทุ่มนะคนถึงจะเยอะตอนนี้ก็เดินดูรอบๆไปนะพี่น้องเดินดูยังไม่เยอะ โอเคครับ <laughs> ทำรีวิวก่อน โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ โซนนี้เขาจะมีลักษณะเล่นเกมนะครับ เล่นเกมปาเป้าเนาะหลักๆเลย เล่นเกมและปาเป้านะครับอ่ะ เดี๋ยวนี้โซนประลองความแม่นยำนะพี่น้องครับเป็นการซ้อมยิง เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูข้างในก่อน ข้างในนี่น่าจะเป็นวงดนตรีนะใครมาวันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับไปเดินดูข้างในนิดนึงนะครับ มาวันนี้ย้อนสอนนะครับเนื่องจากปกติผมจะเดินสวนมาอีกทางหนึ่ง วันนี้ย้อนมาอีกทางหนึ่งนิดนึงนะครับมาดู สินค้า ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องขาดบ่ได้เด้อนี่ ลูกชิ้นใช่ไหม นี่มีทาร์ตไข่พี่น้องครับเบเกอรี่ อ๋อโซนนี้ของกินเยอะมากไม่จะเอาข้าวเม่าไปกิน เดี๋ยวเข้าไปดูดนตรีแป๊บหนึ่งครับว่าข้างในเขาจัดเวทีกันหรือยังเป็นเงียบๆนะครับ ว่างมาก ว่างอย่างนี้คือ เขาจัดไหมนี่ อ๋อเงียบมาก เหมือนจะไม่มาเนาะ หรือว่าเขายังไม่ให้คน อ๋อกำลัง test ระบบเสียงอยู่ มาอยู่ด้วยดังแต่คนไม่เดินเข้ามาเฉยๆเนาะ กำลังเช็คเสียง sound check กันอยู่พี่น้องครับ sound check อยู่นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับนักดนตรีกำลัง sound check อยู่นะครับน่าจะ รอบดึกๆเจ้าหน้าที่ก็อยู่นะพี่น้องอันนี้ mix เขาเรียกว่า engineer mix ก็กำลังทำงานอยู่ด้วยพี่น้องเนอะมีอยู่วันนี้มีอยู่นะครับ กำลังง่วนกันเลยอ่ะเดี๋ยวตอนค่ำๆค่อยมาดูอีกรอบ วันนี้มาเดินดูคร่าวๆนะครับ นะให้ดูนะครับ โน่นอยู่ข้างหลังผมนะครับ เขากำลัง sound check กันอยู่ ไปต่อไปกันครับพี่น้อง ลุย ครับ ไปกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โซนนี้ก็โอ้อาหารเพียบ อ่ะยาวไปพี่น้องยาวไปข้างหน้ามันเป็นทางออกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นจุดสี่แยกอันนั้นก็ออกทางหนึ่งอันนี้ทางเข้างานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะเข้างานแล้วกันครับ ช่วงนี้จะเดินเร็วไม่ได้นะครับพี่น้องต้องเดินช้าๆนิดนึงเพราะว่ามัน คนเริ่มเยอะแล้วครับเราจะเดินเร็วไม่ได้ครับ หาอะไรไปกินรองท้องก่อนนะครับ ขอกินแบบนี้แล้วกันข้าวเม่าเงินแสนโอ้พี่น้องหน่อย ขออนุญาตชิมดูก่อนนะข้าวเม่าเงินแสน นะครับ อ่ะพี่น้อง เราเดินถูกทางป่ะ เพราะว่าทาง <laughs> นี้คนจะเดินเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคไปต่อและต่อไปครับ นะครับ พอดีได้อันข้าวนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแสบท้องด้วยพี่น้องนะช่วงนี้ถ้ากินเผ็ดมันห้องน้ำมันไม่ค่อยมีเนาะ เท่าที่พอรู้ในห้องน้ำจะอยู่หลังเวทีนักดนตรีประมาณนั้นนะครับ ก็เลยต้อง safe นิดนึงนะครับอ่ะต่อไปครับพี่น้องอ่ะประมาณแค่นี้ได้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ